กัน แต่ผมเพาะในเรื่องของพวกมะละกอ <laughs> มะละกอเนี่ยมันก็ใช้วิธีเดียวกันแหละนะครับ ก็คือเอาไปแช่ในน้ำอุ่นนะ เอาเม็ดมาแช่ในน้ำอุ่นเม็ดสดเนี่ย และเม็ดไหนที่ลอยขึ้นมาเนี่ยถือว่าไม่สมบูรณ์นะ เราก็จะตักเม็ดตรงนั้นออกนะ ตักเม็ดตรงออก เสร็จแล้วก็จะเหลือเม็ดที่มันจมน้ำนะ เม็ดมันจมน้ำเนี่ยเราก็มาล้าง เอามาล้างนะ มาล้างเสร็จแล้วก็ต้องเอาไอ้เขาเรียกว่าอะไรไอ้ไอ้ที่มันห่อห่อเม็ดอยู่ที่มันใสๆอ่ะนะ เราก็ต้องล้างตรงนั้นออกด้วยนะ พอล้างออกแล้วก็เนี่ยมันก็ได้เม็ดที่มันสมบูรณ์ก็แช่น้ำไว้สักสองวันนะครับ แต่น้ำนี่ต้องคอยเปลี่ยนตลอดนะ น้ำนี่ต้องคอยเปลี่ยนตลอด เออพอสักสองวันได้เนี่ยเราก็ก็จะนำไปฝังที่ดินแล้วคอยรดน้ำเออมันก็ได้มะละกอ <laughs> มันก็เกิดขึ้นเป็นต้นได้เนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณสักสองสามอาทิตย์เนี่ยมันก็เห็นแล้ว นี่ก็คือสิ่งที่ที่เราได้ลงมือนะเออมันก็ มันพอมันเกิดต้นเนี่ยเราในความรู้สึกเนี่ยเราโอ้โหเราดีใจมากนะมันเห็นต้นมันเกิดขึ้นเนี่ย <laughs> นะเอออย่างที่บอกกันเมื่อก่อนนี่ผมผมปลูกต้นตอนที่ที่เป็นบ้านที่มันเป็นทาวน์เฮาส์นะเราก็ซื้อโป๊ยเซียนมามาปลูกนะขนาดโป๊ยเซียนนะแล้วเป็นไม้ดอกนะผมสามารถเลี้ยงโป๊ยเซียนจนตายได้ <laughs> ไม้ไม้ประเภทนั้นสามารถเลี้ยงจนตายได้เนี่ยนะแต่พอเราได้มาเรียนรู้เนี่ยกับอาจารย์นะมันมีเรียกว่ายังไงอ่ะมีศีลเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นนะมันก็ทุกอย่างมันก็อ้ามันก็สามารถทำได้แล้วมันก็ดูดีนะดูที่มันมันอ้าวปลูกก็มีความเติบโตมีความเจริญขึ้นนะพี่ออนเปิดกล้องมาอ้าวพี่ออนมีอะไรแชร์ไหมเอ่อเกี่ยวกับพวกเมล็ดพันธุ์อะไรพวกนี้ที่เราได้ทำกันนะเอ๊ะเสียงใครอ่า
คารวะอาจารย์หมอเขียวเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกๆท่านค่ะ ค่ะในเรื่องเพาะเมล็ดพันธุ์นีออนก็ได้เพาะเหมือนกันนะคะ
ครับ
เมล็ดพันธุ์ที่นี่เนาะพวกเคลนี่เยอะมากเลยค่ะออนก็จะเพาะเพาะเพื่อที่บางทีบางทีก็ปลูกคือแบบเพาะเพื่อที่จะแยกปลูกเหมือนกับที่อาจารย์ทำในคลิปเนี่ยนะคะแต่บางทีมันเยอะมากๆออนก็ใช้แบบวิธีเพาะเยอะๆแล้วก็เอาต้นเล็กต้นอ่อนนะคะ เหมือนกับกินต้นอ่อนมันเลยอะค่ะแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องให้มันโตมากอะค่ะแล้วก็เออจะก็จะเพาะแบบนั้นแล้วก็บางผักบางอย่างเนี่ยนะคะซื้อครั้งเดียวนี่มันไม่ได้ซื้ออีกเลยตลอดชีวิต
อืม ครับ
<laughs> คือเขาจะเกิดขึ้นมาเรื่อยหมุนเวียนเราก็บางทีออนก็ปล่อยให้เขาเป็นดอกแล้วก็ปล่อยให้เขาเอ่อเป็นเมล็ดนะคะแล้วก็หว่านหว่านไปมันก็จะมีผักให้เรากินอยู่ตลอดเวลาถ้ามันเยอะมากออนก็เอามาทำปุ๋ยค่ะ
ครับ อืม อ๋อ
<laughs> คือมันบางทีมันเยอะมากๆบางทีมันกินไม่ทันบางทีก็เอาไปฝากเพื่อนมั่งอะไรมั่งแต่บางทีอันเดิมๆเขาก็เหมือนกับเขาเบื่อนะเราก็ดูแล้วเราก็เลยว่าเออไม่ไม่มีใครกินก็ทำปุ๋ยก็ได้ก็คือก็เป็นประโยชน์เหมือนกันค่ะ
ครับ อ่าโอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็ได้ใช้อยู่อัน
พี่ออนค่ะ พี่ออนค่ะพี่มันขอถามแทนผู้ผู้ฟังผู้ชมพี่ออนอยู่ประเทศอะไร
อ๋อออนอยู่ออสเตรเลียค่ะ
แล้วดินเป็นยังไงบ้างดินที่จะทำกสิกรรมอะค่ะ
พอดีเอ่อตอนเอ่อที่ดินที่บ้านออนนี่เป็นดินเหนียวค่ะพี่มันตอนแรกๆนะตอนที่ออนมาปลูกใหม่ๆนะมันไม่ค่อยงามนะตอนที่ออนก่อนที่จะมารู้จักแพทย์วิถีธรรมออนก็ทำไปตามภาษาน่ะนะแต่อยากจะทำกสิกรรมเพราะว่า คือผักถ้าเป็นออร์แกนิกที่นี่แพงมากเลยถ้าขึ้นชื่อว่าออร์แกนิกนำหน้านะราคาจะสามสี่เท่าของ ของเอ่อผักทั่วไปเลยนะคะออนก็เลยแบบเอออยากจะปลูกแบบไร้สารพิษเองใช่ไหมคะก็เลยฝึกทำแต่ว่าตอนนั้นก็ปลูกยังไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะว่าดินเป็นดินเหนียวคือช่วงหน้าแล้งนี่แบบว่าเหมือนเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับกะโหลกเลย <laughs> เหมือนกับปูนซีเมนต์เลย ตอนหลังมาเนาะออนก็ได้ฟังคลิปของอาจารย์นี่แหละอาจารย์ก็บอกว่าโอ้ยดินอะไรก็ทำให้ดีได้ขอให้เราใส่อินทรีย์วัตถุลงไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาออนก็เลยเออก็เริ่มปรับปรุงดินไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้ดินมันก็เริ่มดีขึ้นออนก็ใช้วิธีแบบว่า บล็อกเนาะขุดหลุมขุดหลุมแล้วก็ใส่อินทรีย์วัตถุลงไปแบบเป็น permaculture นะคะ เออ
อ๋อ
เออก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆมันก็เริ่มดีขึ้น
ครับพี่พี่พี่ออนพี่ออนเห็นรูปพี่ออนไหมที่โชว์อะไรนะผักกาดหรืออะไรอ่ะ
เออมันก็ อ๋อ
ค่ะ
โอ้โหใหญ่มาก
ใหญ่
อันนี้ผัก
เลยนะ
มาก
กาดผักกาดผักกาดเขียวอะค่ะผักกาดที่เขาเอามาทำผักดองอะค่ะ
อืม
ใบใบมันใหญ่มากเลย
เออใช่ใช่ โอ้พี่มัน
ใบใบเดียวนี้ก็อิ่มเลยค่ะ
อย่างนี้
ค่ะ พี่พี่มันอยากอยากอ่าเมื่อเมื่อกี้นะคะเราเราเราอาจเราอาจจะขยายความเข้าใจของผู้ฟังนะคะไอ้ที่เราบอกแล้วเราเอาเศษอะไรเข้าลงไปลงไปก็คือเศษผักและก็ผลไม้ในครัวเรือนใช่ไหมคะ
โอ้ใช่ค่ะบางทีก็เป็นเศษหญ้ารอบๆสวนเนี่ยค่ะถ้าเราตัดหญ้าใช่ไหมคะตัดหญ้าเราก็จะเอาตรงที่เราเอ่อ
ค่ะ
ที่นี่เขาจะตัดหญ้าเนาะตัดหญ้าเราก็ให้มีที่แบบว่าเก็บ catcher เนาะเก็บเอาเราก็เอ่อกวาดกวาดนะคะแล้วก็เอาไปกองกองไว้หรือว่าถ้าเราตัดแต่งกิ่งไม้อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ตัดแล้วก็เอาฝังลงไปในในในสวนของเราด้วย เขาก็จะ
ค่ะอันนั้นคือปุ๋ยอันนั้นคือปุ๋ยของเราใช่ไหมคะที่บอก
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นปุ๋ยแต่ก่อนออนก็ไม่รู้นะออนที่นี่เขาจะมี bin อยู่สาม bin ใช่ไหมคะเขามี bin bin แบบเอ่อ landfill ก็คือเขาจะเอาไปฝัง เอ่อแล้วก็เป็น bin
ค่ะท่านผู้ชมคะบินคือถังขยะค่ะ
เออเออเออใช่ค่ะเป็นเป็นถังขยะเนาะเออถ้าเป็นถ้าเป็นรีไซเคิลเนี่ย ก็จะเป็นพวกที่เป็นรีไซเคิลเขาก็จะแยกใช่ไหมคะแล้วก็เป็น bin ที่ฝาสีเขียวนี่ก็คือพวกเป็น organic material เขาก็จะเอาพวกเป็นสารอินทรีย์วัตถุนะคะเขาก็จะเอาไปทำทำปุ๋ย โดยโดยโดยทางทางเทศบาลของที่นี่นะคะเขาก็จะเอาไปทำแต่ทีนี้พอเรารู้จักบินออนไม่ค่อยได้ใช้เลยบินนั้น <laughs> ไก่ถังขยะอันนั้นไม่ได้ใช้เลยแต่ข้างบ้านนี่เขาเขามาขอยืมใช้นะคะเวลาเขาจะตัดแต่งกิ่งไม้แต่บางทีของเรามันก็เยอะแล้วออนก็เลยไม่ได้เอามาเอามาทำปุ๋ยในส่วนของออนนะแต่ทีนี้ถ้าตัวเองตัดเนี่ยมันก็จะเป็นปุ๋ยสำหรับของตัวเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทิ้งเลยไม่ได้ทิ้งถังขยะเลย <laughs> แล้วทีนี้การทำกสิกรรมนี่มันก็ดีอย่างเงี้ยค่ะพี่มันคือออนนี่ไม่ได้ไป คือค่าใช้จ่ายของเรามันจะลดลงเลยเราสามารถที่จะ อยู่ปลูกอยู่ปลูกกินได้ในในสวนของเราเนี่ยนะคะเราก็จะกินผักหมุนเวียนไปที่เรามีตามฤดูกาลนะคะบางทีมันก็ช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงของพวกผักใบเยอะ <laughs> ก็จะเป็นพวกผักสลัดผัก เคลผักอะไรเนี้ยนะคะมันจะเยอะแล้วก็พวกเอ่อ rocket มันจะเป็นต้นหอมกระเทียมไปอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้แล้วก็กะหล่ำ <laughs> ก็พอได้กิน
เขาค่อยชอบอากาศ อากาศหนาวใช่ไหมคะ อากาศหนาวทั้งปี
ใช่ค่ะเขาชอบอากาศเย็นค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงนี้แต่ช่วงนี้มันก็ใกล้จะ
เรา เมื่อก่อนเราก็มี ค่ะ เรามี Big Bin ถังขยะใหญ่ ๆ ตอนนี้ไม่บิ๊กแล้วใช่ไหมคะ เอามาลง ลงหลุมหมดเลย <chuckles>
ลงหลุมหมดเลยค่ะเป็นประโยชน์หมดเลยแต่ก่อนโอ้โหถ้าเป็นหญ้านี่จะรู้สึกว่าหงุดหงิดมากแต่ตอนนี้โอ้โหหญ้าโอ้เพื่อนพืชอาจารย์เข้าใจพูดเนาะเพื่อนพืชนะ <laughs> เราก็ เอ่อไปตัดเขามาแล้วเราก็เอามากองทำเป็นแล้วเอ่อเป็นปุ๋ยของเรานะคะออนก็ใช้นี่ด้วยนะคะใช้เอ่อปุ๋ยอะไรนะปุ๋ยน้ำสูตรหมอเขียวด้วยนะ <laughs> ก็คือหมักด้วยน้ำปัสสาวะเนี่ยค่ะก็ก็เอามาใช้โรยด้วยมันก็จะช่วยให้มันย่อยสลายได้เร็วด้วยอะค่ะ
สัดส่วนนะคะ เวลาเราหมักเสร็จแล้วสัดส่วนของน้ำหมักเรามาใช้เพียวๆเลย หรือว่าต้องผสมอะไรก่อนไหมคะ
อ๋อถ้าจะเอามาลดเนาะตอนตอนเตรียมแปลงนี่ออนก็ใช้เพียวๆเลยนะคือตอนเตรียมแปลงสมมติว่าก่อนที่จะปลูกเนี่ยออนจะใส่พวกอินทรีย์วัตถุลงไปใช่ไหมคะออนจะตักน้ำหมักเนี่ยราดด้วยแล้วก็ใส่ดินกลบลงไป แต่ถ้าตอนที่จะเอามารดเขาอะค่ะตอนที่เรารดผักเนี่ย เราก็จะผสมก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวผักมันจะตายถ้ามันเข้มมาก <laughs> ก็ออนก็จะใช้ประมาณหนึ่งต่อยี่สิบค่ะโดยประมาณ ก็จะหนึ่งต่อยี่สิบถ้ามันต้นเล็กๆนะคะถ้าโตขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเข้มข้นหนึ่งต่อสิบก็อาจจะได้อยู่ค่ะถ้าเป็นต้นไม้ค่ะ ก็จะใช้ประมาณนั้นค่ะที่ที่สวนนะนะคะ ก็แต่จริงๆอ่ะออนอ่ะถ้า
มีมีคนมีผู้ค่ะ
ออนอ่ะขี้เกียจ <laughs> พี่มันคืออะไรที่มันปลูกยากออนจะไม่ปลูกออนจะปลูกอะไรที่ปลูกง่ายแล้วทีนี้เวลาปลูกนะออนจะเตรียมแปลงครั้งแรกส่วนใหญ่แล้วออนจะไม่ค่อยได้ไปใส่ปุ๋ยเขาอีกหรอกค่ะครั้งแรกตอนแรกเท่านั้นแหละพอเตรียมแปลงปลูกแล้วก็รอกินอย่างเดียว
ค่ะ จะจะถามแทน
ขนาดนั้นยังได้แบ่งปัน
ค่ะ จะถามแทนผู้ฟังค่ะ เราสามารถใช้น้ำปัสสาวะสดได้ไหมคะ เคย เคยใช้ไหมคะ
ได้ค่ะพี่มันได้เหมือนกันค่ะได้ได้ค่ะได้บางเออบางทีก็ใช้ใช้น้ำปัสสาวะสดเลยก็ได้ค่ะแต่ว่าที่เราหมักพวกอินทรีย์วัตถุด้วยเนี่ยมันก็จะได้มีพวกสารอินทรีย์วัตถุจากพืชผักจากไอ้พวกไอ้หญ้าพวกอะไรด้วยใช่ไหมที่เราลงไปแล้วก็เศษอาหารของเราด้วยนะคะมันเออมันก็จะได้ให้มีสารอ่าสารอาหารมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราไม่ได้ใช้นะคะคือบางทีมันถ้าออนเตรียมแปลงเสร็จแล้วบางทีที่เศษอาหารอยู่มันก็ไม่ได้ใช้ไงคะมันก็ต้องหมักไว้ก่อน <laughs> มันก็เป็นการทำปุ๋ยเอาไว้ค่ะเออมันก็เลยมันก็เลยมันก็เลยได้ใช้แบบนั้นก็เลยได้มีการหมักไว้อะค่ะค่ะแล้วก็มันช่วยย่อยสลายได้ดีขึ้นค่ะ
ใน ในช่วงเวลาที่เราทำกสิกรรมเราว่าเรามีความสุขแล้วนะ ในช่วงอวดผลผลิตเนี่ย พี่มันว่าเรามีความสุขมากด้วยนะ <laughs> เป็นอย่างนั้นด้วยไหมคะ
โอ้เป็นเหมือนกันค่ะตอนแรกๆนี่ถ่ายรูปแบบว่าเออเหมือนกับ <laughs> อัปเดตทุกนาทีตอนหลังๆนี่ก็เริ่มนี่แล้วค่ะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่เออตอนใหม่ๆโอ้โหตื่นเต้นมากตอนครั้งแรกที่ปลูกเนี่ยเนาะเวลาโอ้โหเขาเริ่มมีดอกเขาเริ่มมีอะไรเนี่ยโอ้โหมันมันมันเป็นกำลังใจนะคะมีเหมือนกันอ่าไอตอนตอนที่โดนโดนหอยโดนอะไรมันมากินนี่โอ้ก็มีมีเสียใจนะคะตอนแรกอ่ะโอ้ยอะไรเนี่ยเราปลูกหรือไม่ได้
ค่ะ
<laughs> หอยกินไปหมดเลยตอนหลังออนบอกโอ้ไม่เป็นไรปลูกให้มันเยอะเข้าไว้ <laughs> แบ่งกันกินเลย <laughs> ตอนหลังก็เลยปลูกซะเยอะเลยค่ะหอยมันก็กินไม่ทัน <laughs> ก็เลยมีเหลือกินค่ะ
พี่มันยังนึกถึงคำบรรยายอาจารย์เนาะ พวกเราทำกสิกรรมไร้สารพิษเราได้ธรรมะด้วย เราได้สุขภาพด้วย เราได้ทั้งอาหาร
ค่ะ
แล้วเราได้ยาด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นองค์ความรู้ของสุขภาพพึ่งตนที่ทำให้เราพ้นทุกข์ได้
ใช่ค่ะ
พี่มันว่าเรามาถูกทางแล้วนะคะ ขอบคุณแรงเหนี่ยวนำนะคะ
จริง
ขอบคุณมากค่ะ
จริงค่ะพี่มันค่ะ
อ้าวสาธุครับ
ขอบคุณที่ให้บำเพ็ญค่ะพี่มันสาธุค่ะ
อ่า มันก็ค่อนข้างค่อน
สัญญาณครูผาดีหรือยังคะเนี่ย
อ้าวได้ยินแล้วภูผา
อ่าโอเคค่ะพอดีมีคำถามจากทางบ้านค่ะพี่ออนที่ท่านเห็นนะคะก็จาก
<laughs>
เฟซบุ๊ก เอ่อหมอเขียวแฟนคลับแล้วก็ เฟซบุ๊ก แปลงเกษตรพอเพียงจิตอาสาหมอเขียวนะคะค่ะคำถามจากจากพี่ออนนะคะจากคุณสิริพรอันหวิริยาปลูกอย่างไรให้ได้ใบสวยคะอย่างที่พี่ออนโชว์ภาพเนี่ยค่ะ
ก็ก็เหมือนกับที่พี่พี่ออนแชร์กับพี่มันไปเมื่อกี้นั่นแหละนะคะว่าตอนแรกเราก็ต้องเตรียมดินเขาให้ดีเนาะคือมันต้องมีดินดีน้ำดีแสงดีเนาะแล้วก็ต้องมีศีลนะ <laughs> คือคือต้องใจเย็นๆด้วยนะคะเวลาปลูกผักเอ่อตอนตอนแรกพี่ออนก็ไม่ปลูกเคยไม่เคยปลูกผักงามอย่างนี้หรอกค่ะแล้วจนกระทั่งว่า เอ่อไม่เคยคิดว่าจะทำกสิกรรม เพราะว่ามันมันไม่เคยประสบผลสำเร็จนะคะ แต่ก่อนนะนะคะเออจนกระทั่งได้มาเนี่ยแหละค่ะ ก็เราก็มาบำรุงเนี่ย เราก็ใส่ใจนั่นแหละค่ะเป็นบำรุงดินใส่สารอินทรีย์ไปเพราะว่าเขาก็ต้องอาศัยอาหารเนาะถ้าเราบำรุงดินดีอะไรดีเขาต้นเขาแข็งแรงนะคะเอ่อเขาก็จะเอ่อ งอกงามให้เราเองค่ะ
อ้าว
ค่ะขอบคุณพี่ออนมากค่ะ
โอเค โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ภูผาภู <coughs> เสียงจากภูผามาทันจังหวะพอดี <laughs> เออถือว่าจังหวะดีเอ๊ะเมื่อสักครู่นี่เห็นอารมณ์เปิด เปิดกล้องมานะไม่ทราบว่าจะมีอะไรแชร์หรือเปล่า นะฮะ ถ้าสะดวกก็เปิดกล้องนะถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับ เอ่อแต่ที่เห็นได้ชัดเจนเลยเอ๊ะผมก็ยังมานึกถึงนะว่า จริงๆเนี่ยเราก็ได้ได้เพาะในเรื่องของเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาหลายอย่างนะเอ่อไอสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยแต่ก่อนที่ทำบ่อยก็คือในเรื่องของของเพาะ จะเรียกว่าอะไรอะเม็ดถั่วเขียวอะมาเพาะให้เป็นถั่วงอกอะ อ่านะเปิดกล้องแล้วเอ่อเอารวมเจริญธรรม
อ่าเห็นเจริญธรรมครับ
อ่า
เออเห็นแม่บ้านบอกว่า